จริงๆหลักการตัวนี้เนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเลยเนี่ยในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยมามามาแบบเจริญมากแล้ว ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปที่โรงพยาบาลแล้วตรวจเลือดวิเคราะห์ได้เลยว่าเราขาดวิตามินอะไรขาดเกลือแร่อะไรแต่ถ้าเราไม่สามารถจะไปที่โรงพยาบาลได้เพื่อไปตรวจสอบโดยละเอียดเราอาจจะต้องสังเกตจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราเองเนาะว่าเรากินอะไรบ้างเช่น เรากินผักหัวนะแต่เราไม่ค่อยกินผักใบ อย่างเงี้ยผักหัวจะมีข้อดีคืออิ่มแต่ข้อด้อยก็คืออ้วน ถูกไหมครับผักใบก็มีวิตามินเยอะแต่ผักใบก็มีข้อด้อยคือถ้าผ่านการปรุงการความร้อนหรือทิ้งระยะเวลานานก็จะได้วิตามินเกลือแร่น้อยลง ดังนั้นเนี่ยสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยมันมีความเซฟของตัวมันเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งธัญพืชที่เรานำมาสกัดเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังก็คือการได้มาซึ่งสารสกัด กระบวนการได้มาซึ่งสารสกัดเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเปิดเผยได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นความลับทางการค้าส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่จะมั่นใจได้ก็คือการสแตมป์อย.ถึงมาตรฐานโรงงานมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับอายาราเป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่บนความไว้ใจเชื่อใจและมีคุณภาพในสังคมไทยมานานนับสิบปีเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวการันตีได้ทีนี้ถ้าเราเอาสารธรรมชาติมาสกัดเองล่ะเราทำเองเนาะเราอยากทำเองมันก็มีข้อจำกัดแล้วเช่นสมมุติว่าใบไม้ใบหนึ่ง ถ้าสกัดตามกรรมวิธีที่ถูกต้องได้มาตรฐานจะได้สารสกัดที่เราต้องการจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาสารธรรมชาตินะมาต้มเองสกัดเองมันอาจจะได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ หรือเราอาจจะได้สิ่งที่เราไม่ต้องการตามมาด้วยเช่นใบไม้ใบหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ได้สาร เอ ที่เราอยากได้แต่มันอาจจะได้อย่างอื่นตามมาเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าสมุนไพรอะไรบางอย่างหรืออาหารอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมักบางครั้งกินแล้วจะเกิดผลข้างเคียงได้ง่ายดังนั้นเนี่ยตัว Paysafe ของเราก็คือเรารู้ว่าเราต้องการอะไร ทีมแลบของเราก็จะรู้ว่าจะสกัดอย่างไรเพื่อให้ได้สารตัวนั้นที่ร่างกายคนนั้นต้องการ อย่างนี้เป็นต้น